สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง อู้ มื้อนี้เอาหางสามมาเลยนะครับผม อู้ดินแข็งครับดินแข็งแห้ง ดินแข็งครับผม ก็เลยเอา หางสามมาเลยมื้อนี้ Kk ครับผม มาระเบิดดินแถวนี้ สั่นบ่ได้ครับผม ดินแข็งแห้ง เอ้ยขนาดหางสามก็ยังบ่อยากลงอยู่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้เกินความสามารถของเพิ่นผู้ใบหรอกครับผม โอ้ สุดยอดความแข็งเลยว่ะ เอ้ยมองเข้าก็เข้ามองบ่เข้าก็มีครับผม เอ้ย โอ้ มองเขาจำผานรีบเลยว่ะเอ้ย บ้าพี่น้องเอ้ย มองเขาก็ จำผ่านเลยว่ะ มองบ่เข้าก็มี อ่า หางนี่เป็นหางบุกเบิกได้ครับผม อู้อู้หู อู้ย เออ แตกโปะโปะมาเลยว่ะ เออ จานใบหัวอักเลยว่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยมึงที่ล่ะ เอออลังการงานสร้างแฮงว่ะ เออ ดิน แตกสนั่นเลยว่ะ โอ้ เออ เอ๊ะมันเป็นโพนเก่าหรือมันเป็นหยังเนาะนี่เนาะ เอ้ย ระวังต่อระวังต่อ เออ โพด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  โอ้ยน่าสิเป็นโพดเลยเว้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยตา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 ยโอ้โห เอ้ย ดึงมายังเกณฑ์ก็ดอกกระเดียเนาะเออ ไม่เคยพอเคยเห็นนะเว้ย แข็งแห้งเว้ย แต่ว่าสู่ผานสามเฮาบ่ได้ดอก นำอย่างเดียวผานสามเฮามัน เอ้ย มันน่าสิเป็นโพนเก่าเลยเนาะที่เป็นบ่ โอ้ยแม่นี่ดีเห็นบ่ จานใบแล้ววันเป็นโพนเก่าดีอยู่นี่ เยอะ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 แล้ววะ อืม อุ้ย โอ้โห รถจนเต้นโด่งๆครับพี่น้องเอ้ย โหดไปด้วย โอ้ เฮ้ย โอ้ถ้าบ่แม่นรถไถฟอร์ดนี่กินยากนะครับงานนี้เฮา ถ้ารถไถหน่อยแต่ว่ามันกินยากนะครับงานนี้ อู้ เอ้ย ถ้ารถไถหน่อยแล้วกินยากเลยแหละครับงานนี้เฮา จังว่าที่แรกว่าสิให้เราเอามาแต่เมื่อวานนี่แหละครับผานสามนี่แล้วก็เอาผานหกก็ได้ โอ้ย ถ้าเป็นผานหกเลยสงสัยบ่ได้กินเลยงานนี้เฮา มันต้องรุ่นนี้ ดึกกับหาง สาม Kk เฮานี่ โอ้ โอ้ขนาดผานบางใหญ่ยังบ่อยากลงเนาะ ดูนะ เออ โอ้ง่ายแฮงพี่น้อง ง่ายแฮงง่ายแฮง โอ้ยส่วนนี้สูงหลายครับพี่น้องขี้ดินยังเหลือหลาย สูง เออ เราต้องมาอยู่เหนือลมแล้วครับพี่น้องในงานนี้ กันบ่ได้ ลมแรง ไง โอ้ แรงไม่เกรงใจใครดีเว้ย อาจารย์บ่ายเฮามานี่ เออ ระบบเครื่องเนี่ยบ่มีปัญหาครับผมรถไถฟอร์ดคันนี้ ระบบเครื่องระบบหางนี่ บ่เคยมีปัญหาครับผม ใช้งานดีมากเลย เออ เออ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไงแห้งเข้าใกล้เราก็บ่ได้ โอ้ เอาละ โอ้ยตอนนี้ก็สูงขึ้นสูงขึ้นครับพี่น้อง หืนขึ้นไปเรื่อยๆเว้ย ผมว่าถ้าดันลงไปอีกจักหน่อยนี่ สงสัยนี่ หงายตึมแท้แน่นอนเลย หงายท้องแท้แน่นอนเลย อ้ามื้อนี้ลากหางสามครับผม โอ้ย เอาอีกบ่หลายข้อหรอกครับผม โหดเกินไปท่านเลย โอ้ย โอ้ยเข้าใกล้บ่ได้ โอ้ยไงมืดฟ้ามัวดินเลยครับพี่น้องแนมบ่เห็นหยังเลย เว้าบ่ได้เลยมันไง ไงอีหลี เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ